Ikkousha ramen ร้านนี้เป็นร้านในตำนาน คือนู่นตั้งแต่ปี สองพันสี่ อ่ะ แล้วเขาก็ดังไปทั่วโลกเลย ยามาจังเป็นของขึ้นชื่อที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น คนทั่วโลกและคนไทยน่าจะต้องแบบแซ่บใช้คำนี้ เรากับเมืองคิวชูเนี่ยนะเรียกได้ว่าแทบจะเป็นบ้านหลังที่สองนะ คือก่อนโควิดเนี่ยน็อตโตะเนี่ยเดินทางไปคิวชูฟุกุโอกะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งของนางาซากิเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยต้องมีสักครั้งสองครั้ง แล้วก็เดินทางติดกันมาร่วม สองสาม ปีอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาที่กลับไปที่ฟุกุโอกะ หนึ่งอย่างที่คนไปฟุกุโอกะนะก็คือจะต้องหากินราเมง นี่แหละที่ฮากาตะเนี่ยก็คือเมืองของฟุกุโอกะซึ่งราเมงเขาดังมาก เชื่อไหมว่า น็อตโตะเองไม่เคยทาน ikkousha ramen หมายถึงตอนที่ไปที่ฟุกุโอกะ เพราะว่าแบบก็ไปทำงานงี้เนาะ แต่ว่าเราก็ทานราเมงร้านอื่น แต่ร้านนี้เป็นร้านในตำนาน คือนู่นตั้งแต่ปี สองพันสี่ อ่ะ แล้วเขาก็ดังไปทั่วโลกเลย ด้วยความที่แบบว่าใช้คำว่า ผู้ก่อตั้งอย่างนี้ดีกว่าแบบมีความฝันว่าอยากให้ราเมงเนี่ยมีเรียกว่ามีคุณภาพวัตถุดิบธรรมชาติ แล้วก็กระจายสิ่งนี้ไปให้คนทั่วโลกได้รับรู้ของความอลังการของราเมงของเรานะฮะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือกระจายไปทั่วมีสาขาแบบโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือประเทศไทย และตอนนี้เขาเปิดสาขาค่ะเปิดสาขาใหม่ที่ราชพฤกษ์ด้วยนะจ๊ะถามว่าถ้าคนพูดถึงสำหรับที่ ikkousha ramen เขาก็จะแบบเรียกกันง่ายๆแบบสไตล์ไทยๆเราคือแบบราเมงหมูแผ่นางแผ่มาแบบนี้นี่ดูเหนือสิ่งอื่นใดก็คือน้ำซุปที่เนี่ยเขาเป็นน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเคี่ยวจนเป็นครีมเลยอะ เวลาที่เราสั่งราเมงเขาจะเลือกได้ด้วยนะ เส้นสุกมากสุกกลางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เลือกความสุกของเส้นได้อีกซุปเนี่ยเขาบอกว่าซดกันแบบที่เรียกว่าไม่ต้องปรุงใส่แล้วเข้าไปจนแบบน้ำซุปนี่แบบเหือดแห้งคาชามจ้ะ อย่างหนึ่งวันนี้ที่อยากลองกินมากเลยคือเกี๊ยวซ่า เป็นเมนูเด็ดของที่ร้านเหมือนกัน
ใช่
เขามีซอสของเกี๊ยวซ่านะ ซอสก็คือซอสเกี๊ยวซ่าที่เรากินกันคุ้นชิน แต่ของเขาจะมี สาม แบบแบบนี้ ซึ่งเราตกไม่เคยทานเกี๊ยวซ่ากับ สาม สิ่งนี้จะมาได้ทานที่นี่นะจ๊ะ อันนี้คือเมกะ เมกะเพราะว่าหมูมันเต็มชาม
ค่ะ
และอันนี้ก็คือ red and black
ตัว red เขาจะเป็นเหมือนซอสไข่ปลาค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นซอสไข่ปลา แล้วอันนี้ก็เป็นซอส
น้ำมันกระเทียมย่างค่ะ
น้ำเอาน้ำมันกระเทียมนะคือสองสองสีเป็นซอสกับเป็น
ใช่ค่ะ เวลาเวลาทานก็คือเราจะชิมน้ำซุปแดงซุปดำก่อน แล้วก็ค่อยคนให้มันเข้ากัน
อ๋อเหรอคะคือลองชิมสองแยกสองอย่างหลังจากนั้นก็คือ mix รวมกัน อันนี้เส้นทั่วไปถ้าหนูไม่ได้สั่งสุกกลางสุกมากสุกอะไรเราจะได้เส้นแบบไหนมาฮะ ถ้าเป็นสูตรของที่นี่ สุกระดับ
เส้นเส้นกลางค่ะ
เส้นกลาง
แต่ปกติแล้วเราจะถาม ถ้าเป็น standard นี้เราจะถามทุกถ้วยค่ะ
อ๋อจะต้องถามทุกถ้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากถ้าเป็นคนไทยเขาจะนิยมตรงกลางค่ะ แต่ว่าถ้าคนญี่ปุ่นก็ตั้งแต่กลางไปถึงแข็งค่ะ
อ๋อเหรอคะ แต่นี้เราเป็นแบบสไตล์ไทยนี่ดู อย่างนี้บัวอันนี้คือเห็ดถูกไหมฮะ
เห็ดหูหนูค่ะ
เห็ดหูหนูนะจ๊ะ น้ำซุปเนี่ยต้มกันจนเป็นครีมเลยดูเป็นอย่างนี้ น้ำซุปก็เลือกระดับความเค็ม
ถ้าถ้าเป็นตัวเนี้ยทุกตัวเราจะถามว่ารสเค็มได้ไหม
เกี่ยวไหมฮะ
ถ้าเป็นตัวซุป original นี้เราจะถามรสมันได้ค่ะ
ขอชิมน้ำซุปก่อนจะใหญ่กว่าหน้าแล้วอ่ะ
เราใช้แบบสันคอทั้งก้อนเลยคือใช่ใช่
อ๋อคือคอหมูเต็มๆแบบนั้น
ทั้งก้อนเลยค่ะ
ปกติคนญี่ปุ่นเขาทานเนี่ยเขาต้องยัดทั้งหมดเข้าไปในปากหรือเขาหั่นได้
ไม่ค่ะส่วนมากเขาก็คือเอาทั้งแผ่นเนี่ยลงไปในซุปแล้วก็คือ
อ๋ออย่างนั้น
ขึ้นมาเลยใช่
เอาทั้งหมดลงไปในน้ำซุป แล้วก็ซัดนางทั้งเต็มๆมันใหญ่จริงๆ Red and black อืมอ๋อนี่ก็หอม คนไทยน่าจะชอบนำเผ็ดแล้วก็มีความหอม แต่ว่าถ้าใครสั่งเมนูอื่นแล้วต้องการความเผ็ดในที่นี่เขามีเป็นแบบเขาเรียกเครื่องเคียงอะกาดดองปรุงรสที่แบบเผ็ดเปรี้ยว
ใช่ค่ะแล้วก็มีขิงด้วย
ใช่ไหมคะ มีขิงด้วย นี่นี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้ นี่นี่นี่อันนี้คือผักดองที่ว่าเผ็ดเปรี้ยว
เป็น signature เลยค่ะอันนี้ต้องทานใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วยิ่งคนไทยหนูว่าจะต้องจ้วงเนาะเลยแหละ
คนญี่ปุ่นเขาจะทานกับข้าวก็ได้ค่ะ
อ๋อสำหรับคนญี่ปุ่นเราทานคลุกข้าวเลยอ๋อเหรอคะ
ค่ะ
น้ำซุปเขาข้นคลากเลยนะบอกก่อน กระเทียมคือหอมแล้วมีความเผ็ดแบบปลายแล้วก็แบบว่ามันความครีมอะนะมันนัวอยู่ในปากแล้วมันอ่ะอันนี้คือแกงกะหรี่ของเราคือถ้าบางคนแบบไม่สายเส้นออกมาร้านราเมงกับบางทีก็อยากจะแบบว่าเออไม่ไม่อยากทานราเมงแต่อยากทานหมูชาชูของเราไงเพราะของเรามันแบบใหญ่โตหนูก็ต้องชิมตัวเคอรี่อะตัวแกงอะเนาะ โอ้ยอร่อยจังเลย เกี๊ยวซ่าของดิฉันคืออยากกินมากเลย เป็นเกี๊ยวซ่าที่ในความพิเศษก็คือว่าเขาทำพอดีคำนะเขาใช้ว่าเป็นคำว่าเล็กพอดีคำยัดเข้าไปได้เลย
เป็น
อย่างนี้
ตัวเนี้ยค่ะเขาจะใช้ผสมนิดนึงค่ะกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าค่ะแล้วก็คนๆมันจะออกมันเหมือนแบบเปรี้ยวนิดนึงเผ็ดนิดนึงค่ะใช่
อ๋อนี่ แล้วก็เกี๊ยวซ่าสูตรเนี้ยเอาจริงๆนะไปมาหลายเมืองก็ไม่เห็น
นิดนึงค่ะ
ดูทรงว่าน่าจะต้องทานสูตรนี้มีที่ฟุกุโอกะที่เดียว มีในเมืองไทยไง ขอเอิดนิดนึง อย่างนี้เราก็คนนะ ปกติตัวไม่ค่อยเจอที่มันเป็นมีน้ำจิ้มหมายถึงมีให้ปรุงอย่างเงี้ยนะคะหมายถึงเกี๊ยวซ่าเนาะ
ค่ะ
ปกติก็เต็มที่ก็แบบน้ำมันงาเนาะ อ่ะงั้นหนูขอกลับสิ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เกี๊ยวหนึ่งคำ จบในหนึ่งคำ อันนี้เยี่ยมยอดมาก มันเป็นผงส้มยูสุเหรอคะ
ใช่
โอเค ความเป็นส้มยูสุมัน fresh มากอะมันให้ความรู้สึกแบบมัน fresh มันโอ้ยอันนี้ดี เยี่ยมสุด อันนี้ไม่เคยกินเลย ก็คือน้ำซุปเรานี่คือเคี่ยวจนแบบเห็นไหม เป็นครีมจริงๆนะ วิธีการก็คือจุ่ม เราก็ใช่ไหมอย่างนี้ แล้วหนูก็จุ่มไปเลยอย่างนี้แหละคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซัดขึ้นมากินเนาะ อย่างนี้เนาะ ความเด็ดคือปลาป่น หอมปลาป่นระดับที่เรียกว่าติดระดับแชมป์โลก ทั้งร้านเนี่ยต้องขึ้นสู่ยอดเสากันไปให้หมดเลย เพราะว่าเขาได้รางวัลของราเมงแบบว่าสองปีซ้อนอ่ะ แบบเป็นแชมเปี้ยนราเมงอะไรอย่างนั้น ได้เราได้รางวัลแบบเขาเรียกว่าระดับสากลระดับโลกอย่างนั้นการันตี คุ้มค่าตื่นมากบอกเลย เดี๋ยวจะกินให้เรียบตรงนี้ ที่นี่เนี่ยสาขานี้จะไม่ได้มีแค่ราเมงจะมีแบบว่าเป็นบาร์เครื่องดื่ม จะมีเครื่องดื่มสนุกสนุกให้ทานอะไรอย่างนี้มีเป็นแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็สำหรับแบบเหมือน feeling เหมือนเลิกงานแล้วก็จะมาแบบนั่ง chill hang out แบบว่าคุยกันมีเครื่องดื่ม
แล้วก็บางทีแบบเหมือนแบบเมามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนมามาทานราเมงร้อนๆก่อนกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะได้เลือกเอาเมาก่อนเมาหลัง หรือจะเมาหลังหรือเมาก่อนอันนี้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเรามามังมาเรามาเมากันในร้านราเมงระดับโลกนะจ๊ะ สาขาใหม่ที่ราชพฤกษ์ไปกัน และถ้าใครไม่เคยมา ใครที่เคยไปฟุกุโอกะแบบน็อตโตะหลายครั้งแล้วไม่เคยทานราเมงร้านนี้ ก็ ยังไม่บินก็มากินที่นี่ก่อนนะฮะวันนี้ขอฉลองให้กับความสำเร็จของตัวเองที่บินไปฟุกุโอกะหลายครั้งแต่ไม่เคยกิน ikkousha ramen เลยมากินในเมืองไทยเยี่ยมยอดคุ้มค่าตื่น ที่สุดของความที่เรียกว่าบรรดาไก่ทอดบรรดาไก่อะไรอย่างนี้ทั่วโลกนะเขาบอกว่ายามาจังเป็นของขึ้นชื่อที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นบอกว่ามันเด็ดแล้วมันแบบถูกปากคือคนทั่วโลกและคนไทยน่าจะต้องแบบมันแซ่บใช้คำนี้ คุณยามะจังเนี่ย ชื่อเจ้าของร้านเนี่ยเขาคิดสูตรเริ่มต้นเนี่ยเป็นแบบว่าเสียบไก่แบบเสียบไม้แล้วก็ทำร้านอาหารเมื่อสามสิบปีก่อนเขาเป็นทหารมาก่อนเด้อทำอาหารชอบทำอาหารจนวันหนึ่งคือตอนนี้บอกได้เลยว่าสิ่งนี้นี่คือโด่งดังแล้วก็เป็นของกินขึ้นชื่อของเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ บอกก่อนว่าอันเนี้ยไก่เขาเนี่ยนะไม่ได้ชุบแป้งไม่หมักแล้วก็ตรงนี้เป็นวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากนาโกย่าเลยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากนู่น import มาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่การหมักและไม่มีการเคลือบแป้งเออวิธีการของเขาคืออะไรไม่รู้ต้องลองมาชิมกันนะสามารถลดเผ็ดลดเค็มได้หมายถึงว่าสั่งได้เออเอาเค็มน้อยลงเผ็ดน้อยลงแบบนี้สั่งได้นะจ๊ะทอดทำให้ไก่เนี่ยล่อนออกมาจากกระดูกจ้ะเพื่อที่เป็นการเวลากินจะได้แบบดูดไก่ เออเขาบอกแบบนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันส่วนเมนูอื่นๆนะจ๊ะขึ้นให้เลยขึ้นชื่อต่างๆ ปีกไก่ ยี่สิบ ปีก ห้าร้อยห้าสิบหก เดี๋ยวต้องดูว่าสมราคาแบบไหนนะคะหมูเสียบไม้ราดซอสมิโซะนี่คือสิ่งนี้ โซบะห่อไข่ราดซอสเอ้ยไม่ใช่โซบะห่อไข่ราดซอสยากิโซบะสลัดยามาจังกุยช่ายผัดไข่ราดซอสกระเทียมพริกไทยชุดปลาดิบไซส์ L อันนี้คิชิเมนร้อนข้าวผัดปูญี่ปุ่นผสมมิโซะหนังไก่ทอดเสียบไม้คือสิ่งนี้ข้างหน้านี้นาเบะมตสึเป็นแบบเครื่องในวัวต้ม
โมซึนาเบะเนี่ยมันมัน หนึ่งเสิร์ฟมันสามร้อยเก้าสิบสองเสิร์ฟเจ็ดร้อยหกสิบ
นะคะก็เป็นเมนูต่างๆและมันหวานญี่ปุ่นและไอศกรีมนมสดยังไม่มาคือมีขนมหวานด้วยว่ากันไปแบบนั้นถามว่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ต่างๆสิ่งนี้เนี่ยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทเองถูกที่สุดคือร้อยสามสิบบาทอันนี้คือร้อยสามสิบบาทนะ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าบาทร้อยกว่าบาทจะมีไก่เดอะแก๊งอันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือนี่ยี่สิบปีกห้าร้อยห้าสิบหกบาท โอเคมาชิมกันดูนะคะว่าเป็นไงนะคะไม่หมักไม่แป้งนะมา ต้องดูดนิ้วอะ ซอสเขาอร่อยมากเชิญคุณนัทนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่น็อต
สิ่งนี้มันไปเกิดขึ้นที่นาโกย่าได้ยังไง
สิ่งนี้ใช่ไหม
สิ่งนี้อาชิม มันไปเกิดขึ้นที่นาโกย่าได้ยังไง
เฮ้ย เหมือนมันหมักซอสอะไรบางอย่างเออไม่
ไม่หมักไม่แป้งคือน่าจะเป็นวิธีการคือแบบเคลือบข้างนอก
อ๋อ เอาจริงเหรอ ไม่ขาวๆอย่างนี้เลยอ่ะ
กรอบนอกแล้วร่อนออกมาจากกระดูกแล้วอร่อยแบบอร่อยแบบแบบแซ่บมากอะ
เฮ้ยอร่อยมากเลย
ใช่ปะ
<laughs> ไม่อยากหยุดเลยอ่ะ
ที่สุดอะ
ไม่อยากหยุดกินขโมยชิ้นหนึ่งดีกว่า
จริง คนนาโกย่ากินรสชาติแบบนี้เหรอ มันหอมพริกไทยแบบหนักหน่วงมันมีความแบบเค็ม เค็มหวานนิดๆรสมันจัดมันหยุดไม่ได้แล้วจะต้องดูดนิ้วด้วยอ่ะ อันนี้เขาก็จะมีซอสที่สำหรับจิ้มของทอดนะคะอันนี้มากุ้งนี่ อร่อย ชิมน้ำซุปสิ โหนี่ก็ดี เยี่ยมที่สุด อันนี้คือของโปรดเราเพราะว่าเป็นผักกุ้ยช่ายผัดไทยนี่ไม่เคยกินหน้าตาแบบนี้แต่ดูเหมือนน่าจะถูกจริตคนไทย อันนี้อร่อยมาก อันนี้เป็นไงฮะ The best in the world ถ้าใครชอบแบบ feel สไตล์แบบผัดไทยห่อไข่อันนี้ต้องโดนข้าวผัดอันนี้ก็น่าจะดีนะ โอ้ยอร่อยมากอ่ะหน่อยขอหน่อยขอแซลมอนหน่อย สดเยี่ยม อุ้ยนี่ก็อร่อย ขอบคุณคุณยามาจังมากๆเลยนะเปิดสาขาที่เมืองไทยนี้นะฮะบอกก่อนเลยนะฮะว่าทุกเมนูคือที่สุดของแบบดี ยามาจังบอกเลยว่าถ้าเขาบอกว่าไก่ ยามาจังจุดนี้ยืนได้บนทุกที่บนโลกใบนี้เลยฮะขึ้นสู่เสาธงอีกหนึ่งเมนูอาหารรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยค่ะ ถ้าบอกว่าอันนี้เป็น original ของอนาโกย่าแบบนี้ happy อร่อย
อร่อยจริงไม่จริงดูนี่
เฮ้ยอร่อยมากมันหวานญี่ปุ่นกับไอศครีมนมสดมันหวานเนี่ยเอาไปทอดแล้วก็ไอศครีมนมสดเนี่ยเป็นนมสดแบบนมสด นมสดจริงๆนมสดแล้วมันเย็นอย่างนั้นเลยอะแล้วคือความหวานที่ได้อะได้จากมันหวานจาก ไอศครีมก็โอเคก็นมก็มีความหวานอยู่เบาๆอ่อนๆแต่แบบมันมันหวานนะแล้วมันกรอบนอกนุ่มในมันอร่อยมาก จะบอกว่ายามาจัง มีสาขาใหม่ที่เปิดตรงนี้ที่เราอยู่นี่คือ The Street รัชดา สาขาที่เรามาคือเพิ่งเปิดตรงนี้อยากให้มากันร้านน่ารักมากด้วยถ่ายรูปก็ดีที่สำคัญก็คือ ทั้งหมดที่พูดไปก่อนหน้านั้น ดีมาก คุ้มค่าตื่นสุดๆ
<laughs>